คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกในใจลึกๆว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ คุณจะสามารถผ่านมันไปได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจนะคะด้วยกันนะคะ ปัญหากับเรื่องงาน ที่คุณมีความรู้สึกว่างานของคุณเนี่ยจะเป็นงานที่ดีหรือเปล่า จะมีความมั่นคงไหม คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า คุณเป็นคนที่มีผลงานที่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่นเขาด้วย ฉะนั้นเรื่องของงานอย่าไปกังวลใจมากนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานแน่นอน คนที่ว่างงานอยู่คุณจะมีงานที่ดี คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณก็จะมีเรื่องของการทำงานนะคะ ที่สามารถสร้างนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จให้กับคุณเช่นเดียวกันค่ะ เก้าไม้นะคะ การทำงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของผลงานต่างๆ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วคุณก็ไม่กลัวปัญหานะกับเรื่องของการแก้ไขต่างๆด้วยนะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะ แต่ถือว่าผลงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโดดเด่นอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่คุณจะนะคะเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าคุณจะไปสมัครงานที่ไหนนะคะ คุณก็มักจะมีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกัน หรืองานที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยยังไงก็เป็นงานที่ยังให้คุณค่านะคะ หรือยังให้ความสำคัญกับคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์กับเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งหน่วยงานหรือองค์กรของคุณนะคะ ก็ต้องการนะคะ คนอย่างคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างนะคะ มีเรื่องของการทำงานที่ชัดเจนด้วย ความตรงไปตรงมาของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะ แล้วก็เพื่อนๆก็ยังรักคุณอยู่ แล้วก็ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ จะมีความรู้สึกแย่ๆกับคุณไหม เขายังรักคุณอยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ คนรักของคุณเขาก็ยังรอคอยคุณนะคะ หรือยังวางแผนนะคะ ที่อยากจะแต่งงานกับคุณ หรืออยากจะมีเรื่องของความรักนะคะ ที่ดีนะคะกับคุณในอนาคตยาวๆเลยนะคะ ความรักนะคะที่เกิดขึ้นเป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว แล้วปัญหาที่เข้ามาก็จะแก้ไขไปได้นะคะทำให้คุณมีเรื่องของความสุขหรือเป็นที่ยอมรับกับบุคคลทั่วไปนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของปัญหาการทำงานคุณไม่ต้องไปกังวลใจเลย เพราะคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว เพราะคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ คุณเป็นคนที่มีการตัดสินใจนะที่เด็ดขาด ส่วนปัญหาเรื่องของความรักที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ ว่าคนที่คุณรักอยู่เนี่ยจะเป็นคนที่ใช่ไหม เขาคือคนที่ใช่ของคุณ เขารักคุณหรือเปล่า เขาก็รักคุณนะคะ แล้วเขาก็มีความคาดหวังว่าเขากับคุณเนี่ยจะได้อยู่ร่วมกัน จะมีเรื่องของงานมงคล เรื่องของงานวิวาห์หรืออาจจะขอมั่นหมาย หรืออาจจะขอแต่งงานเร็วๆนี้ด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นปัญหาที่เข้ามานะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นปัญหาที่คุณสามารถรับมือได้ แล้วก็จะมีความสุขกับทุกๆเรื่องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวัน แล้วก็มีความสำเร็จทั้งเรื่องงานการเงิน และก็เรื่องของความรักด้วย ปัญหาที่มีเข้ามาอย่าไปกลัวนะคะ เราเป็นคนที่ต้องแก้ไขปัญหาตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งกับทุกๆเรื่องด้วย วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ